ดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปสัปดาห์หนูน้อยน่ารักนะคะ คุณครูจะมีเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ เพลงกุ๊กไก่นะคะ กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ต้องเรียกไปคุยดิน ทำมาหากินตามภาษาไก่เอ่ย เพลงนี้ก็เกี่ยวกับแม่ไก่นะคะ เช้ามาแม่ไก่ก็จะพาลูกๆไปหาอาหารกิน โดยที่ลูกๆก็เดินตามแม่ไก่นะคะ หาอาหารกินเพื่อความอยู่รอดนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพูดในหัวข้อเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ ในการรับประทานอาหารร่วมกับคนอื่น เราก็ควรจะมีมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ อย่างเช่น ในขณะที่เรานะคะเคี้ยวอาหารอยู่ในปาก เราไม่ควรจะพูดนะคะ แล้วก็ไม่ส่งเสียงดัง เวลาเราใช้อุปกรณ์ในการรับประทานอาหาร ช้อนส้อม เตรียมไว้พร้อมนะคะ เราจะได้รับประทานอาหารอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย